ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ ก็จะเป็น ระบบเข้าข้างแบบ อีกแบบหนึ่งเนาะคือว่า ผมจะมีช่อง YouTube ด้วยนะสามารถติดตามผมได้ในช่อง YouTube ได้ใน ชื่อที่ว่าสาวกตัวเล็กเล่าเรื่องเนาะ สามารถติดตามผมได้ใน YouTube ได้เนาะใน ชื่อเรื่องที่ว่าสาวกตัวเล็กเล่าเรื่อง โอเค วันนี้ก็อย่างที่ได้สัญญากับพี่น้องไว้เนาะว่าจะมาเล่าเกี่ยวกับภัยพิบัติประการที่2ที่โมเสสได้กระทำในแผ่นดินอียิปต์เนาะ ประการที่2ที่โมเสสได้กระทำในแผ่นดินอียิปต์ เกี่ยวกับเรื่องของ กบใช่ไหมฮะเรื่องจากกบ ก็คือว่า พระเจ้าใช้โมเสส ไปบอกให้กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยปล่อยอิสราเอลนะคนอิสราเอลไปนมัสการพระเจ้า แต่นะฮะ กษัตริย์ฟาโรห์ไม่ยอมปล่อยเพราะฉะนั้น โมเสสกับฟาโรห์คือพี่ชายของ โมเสสเนี่ยก็เลยต้องไปทำการ อัศจรรย์ก็คือหมายสามคำประการที่2ได้แก่ ภัยพิบัติจากกบเนาะภัยพิบัติจากกบ หลังจากที่โมเสสได้ทำหมายสามครั้งครั้งแรกก็คือว่า ให้แม่น้ำไนล์กลายเป็นเลือดแล้วก็น้ำ ทุกที่ทุกอย่างที่อยู่ในแผ่นดินอียิปต์กลายเป็นเลือดหมดใช่ไหม หลังจากนั้นผ่านไป7วันนะฮะพระคัมภีร์บอกว่าหลังจากนั้นผ่านไป7วัน พระเจ้าก็ใช้โมเสสเนี่ยกลับไปเฝ้าฟาโรห์อีก ปรากฏว่า พระเจ้าบอกให้ฟาโรห์ว่าให้ปล่อยนะฮะโมเสสไปบอกฟาโรห์ว่าให้ปล่อยคนอิสราเอล ไป เพื่อ ไปนมัสการพระเจ้าไปเผาเครื่องสัตวบูชานะ ถ้ามิฉะนั้นนะถ้าไม่ปล่อยคนอิสราเอลไป เพื่อจะไปนมัสการพระเจ้าเพื่อที่จะไปเผาทางการ นมัสการเผาเครื่องบูชาถวายพระเจ้าพระเจ้าจะลงโทษ คนอียิปต์โดยกระทำให้ กบเนี่ย เต็มทั่วบ้านทั่วเมืองประเทศอียิปต์เลยพี่น้อง แล้วเมื่อโมเสสไปบอกกษัตริย์ฟาโรห์ฟังไหมยอมไหม ไม่ยอมพี่น้องไม่ยอม ไม่ยอมปล่อยคนอิสราเอลไปนะฮะ แล้วสุดท้ายเป็นไง พระเจ้าบอกให้อาโรนเนี่ยเอาไม้เท้า นะฮะ เยื่อมือออกเหนือ แม่น้ำนะ แล้วก็ทุกที่นะที่มีน้ำ เยื่อมือออกปรากฏว่าทุกที่ที่มีน้ำเนี่ย พวกกบนะฮะก็ กระดกกระเดกกระดกกระเดกขึ้นมาเลยฮะขึ้นมาบนโบกเลย กระทั่งพระคัมภีร์บอกว่าไงพี่น้อง ฝูงกบจะเต็มไปทั้งแม่น้ำไนล์ขึ้นมาอยู่บนในวังนะ ในห้องบรรทม และบนแท่งบรรทมของท่าน ในเรือข้าราชการตามตัวพลเมือง ในเตาปิ้งขนมนะฮะไม่ละเว้นแม้แต่เตาปิ้งขนมนะ และใน อ่าง ย่างแป้งนะฮะ ของท่านด้วย ฝูงกบนั้นจะขึ้นมาที่ตัวฟาโรห์ด้วยพี่น้อง ที่ตัวพลเมือง ที่ตัวข้าราชการทั้งปวงของท่าน อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าบอกแล้วก็เป็นอย่างนั้นไหมพี่น้องเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ เมื่อนะฮะ ฟาโรห์ อาโรนเนี่ยพี่ชายของโมเสสเนี่ยเยื่อมือออกนะฮะปรากฏว่าฝูงกบก็ออกมานะ ออกมาเต็มทั่วดินแดนของ อียิปต์เนี่ยในเวลานั้น ปรากฏว่าทุกที่ทุกแห่งทุกมุมแม้กระทั่งพี่น้องอย่างที่อ่านไปเมื่อกี้คือ บนเตาปิ้งอ่ะมันยังขึ้นมาพี่น้องลองคิดดู โอ้โหปรากฏว่าเต็มบ้านเต็มเมืองเลย และเป็นยังไง กษัตริย์ฟาโรห์รู้สึกยังไงพี่น้อง วุ่นวายใช่ไหมทุกพี่น้องลองคิดดูอ่ะ ในบ้านเราโอ้โหมีกบเต็มเลยเนี่ย กบเต็มเลยโห บนเตียงมีนะฮะบนเตียงก็มีกบโอ้โห ที่อ่างอาบน้ำก็มีแต่กบในห้องน้ำสักโครกมีแต่กบโอ้โหพี่น้องลองคิดดู ใครจะไปรับได้ใช่ไหมพี่น้อง แล้วก็ สุดท้าย เหมือนว่าไอ้กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยใจจะอ่อนนะบอกว่า ให้ บอกโมเสสนะให้พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าของท่านเนี่ย ให้ไล่พวกกบนี่ออกไปเสียทีเถอะ นะฮะ ให้ไล่กบพวกนี้ออกเสียทีเถอะ แล้วก็โมเสสบอกว่าไงพี่น้องโมเสสบอกว่า แล้ว ท่านประสงค์นะ ทางความประสงค์ของฟาโรห์ด้วยนะว่าเจ้าประสงค์จะให้กบพวกนี้ไปจาก ราชอาณาจักรของท่านหรือตายไปจากราชอาณาจักรของท่านวันไหน นะถามเลย เจาะจงเลยพี่น้องเพื่อจะได้แน่ใจว่าอันนี้คือพระหกิจของพระเจ้า เพราะว่าเพื่อจะได้ไม่เป็น เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญน่ะมันไม่ใช่แบบนั้นพี่น้องกำหนดมาเลยเจ้า ฟาโรห์นะกษัตริย์ฟาโรห์เจ้าปรารถนาให้กบเนี่ย ตายไปจากอาณาจักรของท่าน เวลาไหน กษัตริย์ฟาโรห์บอกว่าในวันพรุ่งนี้ ให้หมดไปเสียจากอาณาจักรของเขาหรือตายไปจากอาณาจักรของเขาพวกกบพวกเนี้ย นะฮะ พอกษัตริย์ฟาโรห์บอกโมเสส โอเคเจ้าตกลงแล้วพรุ่งนี้ กบพวกนี้จะไม่มีในอาณาจักรของท่าน นะ ตัวเป็นๆจะตายไปหมด ปรากฏว่าถึงเวลานะโมเสสก็ทูลพระเจ้าพอผ่านไปในวันหนึ่งเช่นพรุ่งนี้โมเสสก็บอกกับพระเจ้า ว่าพระเจ้า โปรดเอากบ นะฮะออกไปจากแผ่นดินนี้เสียทีหรือว่าให้ตายไปหมดเสียที ปรากฏว่าพี่น้องเป็นยังไง ในวันนั้นก็คือวัน หนึ่งผ่านไป พวกกบก็ตายเกลี้ยงพี่น้อง ตายเกลี้ยง ไม่เหลือสักตัว นะ พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาเนี่ยไป เอากบซากกบเนี่ยมากองเป็นกองใหญ่เบ้อเร่อเลยและทั่วอาณาจักรของอียิปต์ในเวลานั้นก็คือเหม็นกลิ่นเหม็นเน่านะฮะพวกกบมันตายเกลี้ยง พี่น้องลองคิดดูนะฮะ ที่จริงเนี่ยคน อียิปต์ นักมายากลเนี่ยนะเขาก็ทำได้นะเลือกกบให้กบออกมาเนี่ยทำได้พวกเขาก็ทำได้ แต่พี่น้องเป็นยังไงพวกมายากลของ นักมายากลของฟาโรห์กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ย พวกเขาไม่สามารถที่จะไล่พวกกบเนี่ยออกไปหรือว่าให้ตายทั้งหมดได้นะฮะ อันนี้คือความแตกต่าง ของความสามารถของมนุษย์กับ ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เมื่อ ฟาโรห์ประสงค์จะให้กบเนี่ยตายไปจากทั่วอาณาจักรของท่านในวันพรุ่งนี้ พอวันพรุ่งนี้ พอคืนวันนั้นโมเสสก็กลับไปบอกกับพระเจ้าก็คืออธิษฐานบอกกับพระเจ้า แล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าให้วันพรุ่งนี้กบ ที่อยู่ในอียิปต์ให้ตายเสียหมด พระเจ้า บอกแค่นี้พี่น้อง อยากจะหนุนใจเรานะ พี่น้องที่ทั้งที่ รู้จักพระเจ้าหรือไม่รู้จักพระเจ้าเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนนะ อยากจะหนุนใจเราว่า พี่น้อง พระเจ้าองค์เนี่ยพระเจ้าพระเยโฮวาเนี่ย เป็นพระเจ้าที่สามารถกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่นะฮะ พระเจ้าไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเรานี่อันนี้คือสิ่งที่ผมมักจะพูดอยู่เสมอ พระเจ้าต้องการเพียงแค่เราเชื่อฟังพระเจ้า อย่างตัวอย่างโมเสสเมื่อเขากลับไปเฝ้าพระเจ้าบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าช่วยเอากบนี่ออกจากประเทศอียิปต์เสียทีเถอะ โมเสสไม่ได้เอาทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายต้องทำพิธีตรีตรองอะไรมากมาย ไม่ได้ทำพี่น้อง โมเสสแค่เข้าไปเฝ้าพระเจ้าแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้า ให้กบเนี่ยออกจากแผ่นดินอียิปต์หรือตายไปจากแผ่นดินอียิปต์เสียทีในวันพรุ่งนี้ พอถึงเวลาวันพรุ่งนี้ กบก็ตายเกลี้ยงจริงๆพี่น้องเป็นไง ฟังดูแล้วเป็นไงขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้ากระทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หากพระองค์ทรงประสงค์ที่จะกระทำเพราะฉะนั้นพี่น้อง วันนี้ อยากจะเชิญชวนเรานะพี่น้องที่ยังเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าหรือยังไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยลองมาแสวงหาพระเจ้า องค์นี้ดูนะฮะลองมาศึกษาเรื่องของพระเจ้า องค์นี้ดูนะพระเจ้าองค์นี้พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเมื่อเรามีอุปสรรคปัญหาพร้อมที่จะนำพาชีวิตของเราพร้อมที่จะเป็นผู้ที่ ปกปักรักษาในชีวิตของเรานะโดยเราไม่ต้องทำอะไรมากมายเพียงแค่เราอยู่กับพระองค์แล้วก็เชื่อฟังพระองค์ พระเจ้าก็พร้อมที่จะช่วยเราแล้ว โอเคนะครับพี่น้องวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะ สร้างนะ ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็ตอนต่อๆไปก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องติดตามเนาะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะกดแชร์ให้ด้วยนะใน YouTube ในเรื่องของ สาวกตัวเล็กเล่าเรื่องนะเล่าเรื่องผมไม่ได้เอา วิชาการอะไรมากมายมาเล่านะผมเอาแต่เรื่องที่พระคัมภีร์บอกคร่าวๆมาเล่าให้เราฟังเพื่อให้เราจับใจความได้เรื่องของง่ายๆนะโอเควันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้เล่าเกี่ยวกับนะภัยพิบัติ10ประการที่โมเสสได้กระทำในประเทศอียิปต์เป็นประการที่2แล้วนะฮะสัปดาห์หน้าก็จะเกี่ยวกับ ภัยพิบัติประการที่3นะฮะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะ ติดตามนะ ติดตาม แล้วก็เราจะมาดูด้วยกันในสัปดาห์หน้าเกี่ยวกับ ภัยพิบัติจากลิ้นโอเคนะครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับผมเราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ